สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ติวสอบรับราชการ and English by kalyarat tutor นะคะสำหรับคลิปในวันนี้เป็นเรื่องของการนับคุณสมบัติในการที่จะขอประเมินหรือเลื่อนวิทยาฐานะตามว.21 นะคะสำหรับวันนี้เรามาดู กันว่าเขานับยังไงนะคะคุณสมบัติและหัวใจหลักของว.21 คืออะไรบ้างนะคะไปดูกันเลยนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ ค่ะ สำหรับการคำนวณคุณสมบัตินะคะเพื่อประเมินว.21 นะคะมีหัวใจหลักด้วยกัน5นะคะ5ข้อนะคะ ข้อแรกนะคะจะต้อง มีระยะเวลานะคะในการดำรงตำแหน่ง นะคะ เช่นตำแหน่งครู เพื่อที่จะขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการนะคะจะต้องดำรงตำแหน่งครู5ปีนะคะจากตำแหน่งครูขอ ครูชำนาญการก็ต้องดำรงตำแหน่งครู5ปีนะคะส่วนถ้าใครที่เป็นชำนาญการอยู่แล้วนะคะชำนาญการอยู่แล้วเพื่อที่จะขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษก็จะต้องมีระยะเวลาการดำรงตำแหน่งนั้นๆ เป็นเวลาอีก5ปีเช่นกันนะคะคุณสมบัติ ข้อแรกนะคะ ไปดูคุณสมบัติข้อที่2กันนะคะ ชั่วโมงการปฏิบัติงานของครูนะคะ ไปดูว่าเราขอวิทยาฐานะอะไรเราก็ไปดูในชั่วโมงของ วิทยาฐานะนั้นๆนะคะสำหรับครูที่ขอชำนาญการพิเศษนะคะ โทษนะคะ แป๊บหนึ่งชำนาญการพิเศษจะต้องมีชั่วโมงการปฏิบัติงานไม่น้อยกว่า800ชั่วโมงนะคะไม่น้อยกว่า800ชั่วโมง ส่วนใครที่จะขอเชี่ยวชาญจะต้องไม่น้อยกว่า900ชั่วโมงอันนี้ คุณครูทราบดีอยู่แล้วนะคะคุณสมบัติข้อที่3นะคะ ต้องไม่เคยถูกลงโทษทางวินัยในระยะเวลา5ปี ที่ยื่นคำขอประเมินนะคะจะต้องไม่มีโทษทางวินัย ข้อที่4นะคะจะต้องผ่านเกณฑ์พัฒนาตามที่กคศ.กำหนดนะคะเกณฑ์ที่เราไปอบรมหรือแต่ก่อนเราเรียกว่าคูปองพัฒนาครูนั่นเองตอนนี้ไม่มีคูปองเราก็อบรมกันเองเนาะ ข้อ5นะคะหัวใจข้อที่5ผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ย้อนหลัง5ปีการศึกษานะคะ จะต้องมีคุณสมบัติครบทั้ง5นะคะ นี้ไปดูนะคะว่า สมมุติว่า นางสาว A นะคะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูคศ1นะคะเมื่อวันที่1สิงหาคม พุทธศักราช 2558 นะคะ จะยื่นคำขอนะคะ เพื่อมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการได้เมื่อไหร่ไปดูนะคะ มันจะมีคุณสมบัติอยู่2ซีกนะคะซีกแรกก็จะเป็นวท1ซีกที่2ก็จะเป็นวท2นะคะวท1ก็คือเป็นการนับคุณสมบัติ ว่าครบถ้วนนะคะ ครบปีนะคะแล้วก็วท2คือการ ผลงานด้านการปฏิบัติงานนะคะครบ5ปีการศึกษานะคะวท1จะ นับเป็นปีวท2นะคะ จะนับเป็นปีการศึกษานะคะแตกต่างกันเราไปดูว่าคนเนี้ยนางสาว A เนี่ย ปีที่1เขานับกันอย่างไรนะคะปีที่1ดำรงตำแหน่งครูเมื่อวันที่1สิงหาคม 2558 ครบ1ปีก็1สิงหาคม 2559 นะคะ นี่คือปีที่1ของนางสาว A นะคะ ส่วนนะคะ แยกกันนะคะส่วนการปฏิบัติงานนับเป็นปีการศึกษานะคะ ปีการศึกษานับตั้งแต่ 16 พฤษภาคม 2558 จนถึง 15 พฤษภาคม 2559 หรือพฤษภาของปีถัดไปนั่นเองนะคะการนับปีการศึกษานะคะ ปีที่1ผ่านไปปีที่2 1 สิงหา59 จนถึง 1 สิงหา60 ก็คือปีที่2นะคะ ปีที่2ส่วนปีการศึกษานะคะ ก็ตั้งแต่ 16 พฤษภา59 จนถึง 15 พฤษภา60 นะคะ นั่นเอง ปีที่3 1 สิงหา60 นะคะ ถึง 1 สิงหา61 ปีที่3แล้ว ค่ะ ส่วนปีการศึกษาก็จะเป็น 16 พฤษภาเหมือนเดิม 60 นะคะ จนถึง 15 พฤษภา61 นะคะ ปีที่4 1 สิงหา61 จนถึง 1 สิงหา62 นะคะนี่คือปีที่4ของนางสาว A นะคะ ส่วนปีการศึกษาก็เช่นเดิม 16 พฤษภา61 ถึง 15 พฤษภา62 นะคะ ปีสุดท้ายทีนี้เรามาดูปีสุดท้าย 1 สิงหา62 ถึง 1 สิงหา63 ก็คือปีที่ 5 ของนางสาว A นะคะนี่คือปีคุณสมบัติครบปีนะคะครบรอบ ส่วนปีการศึกษาก็เหมือนเดิม 16 พฤษภา 2562 นะคะพศเปลี่ยนไป 15 พฤษภา 2563 นะคะ แยกกันนะคะวท2จะยื่นประเมินนะคะจะยื่นประเมินทุกปีการศึกษา หมายความว่าเมื่อสิ้นปีการศึกษา 15 พฤษภาของปีถัดไป หลังจากนั้นก็เริ่มประเมินได้เลยนะคะ ในวท2นะคะนี่คือคุณสมบัติของนางสาวเอ ส่วนมีคุณครูสงสัยสอบถามมานะคะอย่างเช่น คุณสมบัติของนางสาวเอเนี่ยบรรจุ หรือแต่งตั้งเป็นคศ1เมื่อวันที่1สิงหา ซึ่งไม่ใช่เปิดเทอมใช่ไหมคะ เปิดเทอมพฤษภาเนาะพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา ในระยะนี้ก็ถือว่าสามารถอนุโลมให้อยู่ใน ปีการศึกษาได้58ได้นะคะเพราะอยู่ในเทอมที่1ก็ยังอนุโลมให้ได้สามารถล้วงเอางานนะคะ ในตั้งแต่เปิดเทอมตรงเนี้ย ล้วงงานตรงเนี้ย มาประเมินได้นะคะถ้าใครสงสัยว่าล้วงได้ไม่ได้ ครูขอตอบว่าตรงนี้ล้วงได้นะคะ จบไปสำหรับนางสาวเอนะทีนี้ไปดู นางสาว B นะคะคุณสมบัติของนางสาว B ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูคศ1เมื่อวันที่1มกราคม2558แตกต่างกันนะคะ คุณสมบัติปีที่1ก็เหมือนเดิม เหมือนนางสาว A เลยนะคะ ปีที่2ปีที่3วท1ก็นับเป็นปีเนาะ ปีที่4ปีที่5แล้วก็ นะคะมันจะมีพิเศษตรงนี้สำหรับคุณสมบัติของนางสาวบีเพราะว่านางสาวบีดำรงตำแหน่งครูคศ1เมื่อวันที่1มกราคม1มกราถือว่า เป็นเทอมที่2นะคะ เนี่ย มีคนสอบถามมาว่าอย่างเงี้ยจะล้วงงานได้ไหมซึ่งการล้วงงานเนี่ยมันไม่มีข้อกำหนดในเกณฑ์ว่าล้วงได้ไม่ได้แต่ขอให้ดูความเหมาะสมของ การทำงาน คณะกรรมการที่ประเมินท่านอาจจะมองว่ามันไม่เหมาะสมเพราะว่ามันจะสิ้น เทอมที่2แล้วใกล้แล้วนะคะมัน1มกราแล้วนะคะเพราะฉะนั้นทางที่ปลอดภัยนะคะเราให้ ไปอันนี้ก็แล้วแต่แนวปฏิบัติของใครเนาะแต่ถ้าครูแนะนำก็คือให้นะคะ มาดูปีที่2นะคะเห็นไหมคะ ปีที่2ปึ๊บเห็นไหม อันเนี้ยตรงเนี้ยเป็นปีการศึกษา57 เห็นไหมคะ มันไม่ครบเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ปีแรกปีที่1 1 มกราคม 58ถึง1 มกราคม 59ถือว่าเป็นปีที่1นะคะ มันก็ งานก็จะค่อนข้างจะยากเพราะว่ามันอยู่ในเทอมที่2แล้ว ก็อยากจะแนะนำแต่ไม่ได้บังคับนะคะว่า ตรงเนี้ยพอมันอย่างเงี้ยแล้วเรา เพื่อความปลอดภัยเนาะคุณครู แกวแนะนำว่าให้ไป ประเมินวท2ในปีการศึกษา58จะปลอดภัย เราจะต้องอันนี้มานับเป็น1ปีการศึกษาที่1ปีการศึกษาที่2ปีการศึกษาที่3 4แล้วก็ สุดท้ายที่คุณเขียนว่าปีที่6เนี่ยจะกลายเป็นปีการศึกษาที่5ของเราเพราะว่าเราเนี่ยมีคุณสมบัติคศ1เนี่ย มันเทอมที่2แล้วนะคะเพราะว่างานอะไรมันก็ผ่านไป ใกล้จะสิ้นเทอมใกล้จะสิ้นปีพูดง่ายๆเรา มาเอางานในตรงเนี้ยมีหลายคนสอบถามมา คือครูก็ถามไปที่ทาง งานวิทยาฐานะของกคศก็ได้คำตอบบอกว่ามันไม่มี แนวปฏิบัติบังคับเนาะแต่ว่าให้ดูความเหมาะสมซึ่งกรรมการเขาก็คงจะดูความเหมาะสมแล้วแหละว่า ก็ควรจะ ประเมินวท2ในปีการศึกษาถัดไปนั่นเองนะคะนี่คือข้อเสนอแนะมันเป็นเพียงข้อเสนอแนะเนาะสำหรับคุณครูที่มีคุณสมบัติอย่างเช่นนางสาวบีนะคะค่ะสำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ